สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันคนเดิมนะ เมื่อวานนี้นะครับ ทาง Honkai Star Rail ก็ได้ทำการปล่อย patch หนึ่งจุดหก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งบอกเลยว่าคอนเทนต์เยอะมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Memorial of Chaos สิบสอง ชั้นใช่ไหมหรือว่ากิจกรรมใหม่ที่เป็นกิจกรรมเลี้ยงน้องแมว quest เนื้อเรื่องก็มีเช่นเดียวกันใช่ไหมครับแถมปลดล็อกตัวของบอสและสัปดาห์ตัวใหม่ให้เราได้เล่นกันด้วย ปีใหม่นี้เล่นกันแต่เกมแน่นอนนะครับอ่ะแต่ว่า patch ใหม่ก็มาพร้อมกับตัวละครใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็จะเป็นตัวของ Ruan Mei เนาะ ตัวละครสายประสานที่มี damage เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ตามที่สัญญาไว้นะครับว่าพอตัวละครออกมาปุ๊บนะครับผมก็จะทำการ test หนึ่งวันเต็มๆเนาะ แล้วก็ทำไกด์ออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งในไกด์วันนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับ skill ต่างๆของตัวละคร วิธีการปั้นตัวละคร รวมถึงวิธีการจัดทีม ครอบคลุมให้ทั้งหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่ามอรช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องพอจอไว้ เริ่มไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ รู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยเขาเติมเกมกันยังไง นี่เลย Cleverpay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกแล้วก็ยังปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือแม้แต่ อาร์ โอ วี ก็มีให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะเติมกับร้านนี้ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ขอแค่แจ้ง UID ก็สามารถเติมได้แล้ว แถมราคาเนี่ยก็ถูกกว่าร้านค้าในเกมอีกด้วย ปลอดภัยกว่าและยังถูกกว่าขนาดนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างพวกเราต้องเลือกเติมอยู่แล้วจริงไหมครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นพอจอก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Cleverpay ทีเดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นมาดู skill ต่างๆของตัว Ruan Mei กันก่อนละกันนะครับ skill ต่างๆของ Ruan Mei เนี่ยมีสิ่งสำคัญอยู่ทั้งหมดสามสิ่งด้วยกันทุกคน ก็คือจะมี skill ต่อสู้ talent แล้วก็ skill ultimate เริ่มจาก skill ต่อสู้ก่อนละกันนะครับ skill ต่อสู้ของ Ruan Mei จะเป็นการกาง field ขึ้นมา ซึ่ง field เนี้ยจะกินระยะเวลาทั้งหมดสาม turn ด้วยกัน โดยระยะเวลา turn เนี่ยจะนับตาม turn ของ Ruan Mei แล้ว field นี้ทำอะไรบ้างนะครับ field นี้จะช่วยเพิ่ม damage bonus ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราที่ talent level แปดเนี่ยจะบวกเพิ่มขึ้นไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ และนอกจากนี้ก็จะมีการบวกประสิทธิภาพในการทำลายจุดอ่อนของ monster เพิ่มเติมขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะแต่ว่า skill ต่อสู้ไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับไอ้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับผ่านตัวของ talent เนาะ Ruan Mei จะมี talent อยู่หนึ่งข้อนะครับที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ Ruan Mei ทำ break effect มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปทุก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี้ยนะครับจะมีการบวก damage bonus ให้เพื่อนร่วมทีมของเราเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์โดยสูงสุดไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะงั้น skill ต่อสู้ของ Ruan Mei โดยภาพรวมแล้วก็จะบวก damage bonus ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราอยู่ที่ ยี่สิบแปด บวกกับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้เป็นที่ talent level แปดนะครับถ้าทำ talent เยอะกว่านี้เนี่ยก็จะบวกมากกว่านี้อีกส่วน skill ultimate ของตัว Ruan Mei นะครับก็จะเป็นการกางอาณาเขตขึ้นมาเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างก็คือมันจะกางแค่สอง turn เท่านั้น skill ต่อสู้กางสามเนาะแต่ว่า skill ultimate จะกางแค่สองส่วนระยะเวลาในการนับก็จะนับตาม turn ของ Ruan Mei เหมือนกันนะครับแล้ว skill นี้ทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกคือมันช่วยในเรื่องของการเพิ่มค่าความทะลวงธาตุของตัวละครของเราในทีมโดยที่ talent level แปดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์และนอกจากนี้นะครับระหว่างที่ skill ultimate ของตัว Ruan Mei กำลังทำงานเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเบรกเกราะของ monster ตัว Ruan Mei จะทำการแปะสถานะบุปผาฟื้นคืนเข้าไปใส่ monster ตัวนั้น ซึ่งสถานะนี้เพื่อนๆสามารถสังเกตได้ผ่านการดูที่หัวของ monster เนาะมันจะเป็นรูปคล้ายๆตัวของดอกไม้นะครับและสถานะนี้ทำอะไรนะครับมันจะทำงานตอนที่ monster ของเราเนี่ยกำลังจะฟื้นคืนเกราะขึ้นมาทุกคน โดยมันจะทำการหน่วง action ของ monster ไปทำให้ monster ไม่สามารถฟื้นเกราะขึ้นมาได้ แล้วก็มีการทำ damage เสริมเพิ่มเติมด้วย โดยระยะเวลาในการหน่วง action ตรงนี้รวมถึง damage เสริมตรงนี้เนี่ยก็จะคิดตามค่า break effect ของตัวรวนเหมยเอง ก็บอกเลยว่าเป็นหัวใจสำคัญของตัวละครนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือตัวของ talent ของตัวละครนี้เนาะ talent นี้ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ ขอแค่ว่ามีตัวรวนเหมยเข้าอยู่ในทีมของเราเนี่ย speed ของเพื่อนร่วมทีมของเรายกเว้นตัวของรวนเหมยเองเนาะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับที่ talent level แปดก็จะบวกขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์และนอกจากนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมของเราทำการเบรกเกราะของ monster ปุ๊บตัวรวนเหมยเนี่ยก็จะทำ damage break แถมเข้าไปให้ด้วย โดยคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage break ปกติของตัวรวนเหมย เพราะงั้นเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า break effect เนี่ยสำคัญกับตัวละครนี้มากนะครับ มีทั้งในเรื่องของการบวก damage โบนัสเพิ่มเติมให้ด้วยใช่ไหมครับ มีเรื่องของการหน่วง action ของ monster มีเรื่องของการทำ damage เสริมให้ในเรื่องของการเบรกของ monster ด้วย เพราะงั้น stat นี้สำคัญมากๆ เพราะงั้นโดยสรุปตัวละครนี้จะทำทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันทุกคน อย่างแรกคือเรื่องของการ buff เพื่อนร่วมทีม buff อะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของการบวก damage โบนัสใช่ไหมมีเรื่องของการบวก speed ให้เพื่อนร่วมทีมของเรา อีกทั้งยังมีเรื่องของการเพิ่มค่าความทะลวงธาตุให้เพื่อนร่วมทีมของเราด้วย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือการ buff ให้การเบรกของเราเนี่ยดีมากขึ้นใช่ไหมครับ มีเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกเกราะของ monster เพิ่ม damage break ขึ้นมาใช่ไหมเป็น damage แถมของตัวรวนเหมย แล้วก็มีเรื่องของการหน่วง action ของ monster เพิ่มเติมเมื่อเกิดการเบรกในแต่ละครั้งนะครับ เพราะงั้นบอกเลยว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะ ถามว่าทำไมถึงดีนะครับ อันดับแรกลองมาดูในส่วนของการ buff ก่อนละกัน buff ของรวนเหมยต้องบอกว่าเป็น buff ที่ universal มากๆใช่ไหมครับเพราะถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆเนี่ย buff ของตัวรวนเหมยเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเนาะว่าจะต้องเป็นตัวละครอะไร จะเป็นตัวละคร เอ ที เค เอช พี เปอร์เซ็นต์หรือว่า Defense อะไรแบบนี้ตัวละครพวกนี้ก็ยังคงสามารถใช้ buff ของตัวรวนเหมยได้อยู่ ซึ่งแตกต่างจากตัวละครประสานโดยปกติทั่วไปใช่ไหมครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นตัวของทิงยุนหรือว่าแอสตาอะไรแบบนี้ทิงยุนมีการ buff ในเรื่องของพลังงานเพิ่มเติมใช่ไหมแต่ว่า skill ต่อสู้ก็มีเรื่องของการบวก เอ ที เค ให้เพื่อนร่วมทีมของเรา หรือว่าแอสตาก็มีเรื่องของการบวกความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราใช่ไหมแต่ว่าก็มี talent ที่เป็นเรื่องของการแจก เอ ที เค ให้เพื่อนร่วมทีมของเราเหมือนกัน ก็จะเห็นว่ามันมี part ของการ buff เรื่อง เอ ที เค อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าพอเป็นตัวละครที่ scaling ตาม เอช พี หรือว่า Defense มาในอนาคตอะไรแบบนี้ไอ้ buff พวกนี้มันใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ แต่ว่าตัวรวนเหมยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบวกโบนัส damage เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มค่าความทะลวงธาตุใช่ไหมเพราะงั้นขอแค่ว่าตัวละครของเราเนี่ยโจมตีเป็นธาตุก็สามารถใช้ buff ของตัวรวนเหมยได้แน่นอน เพราะงั้นหมายความว่าเปิดตัวละครนี้มาเนี่ยยังไงซะสามารถหยิบใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้ว และเรื่องของการ buff การเบรกเกราะของ monster เนี่ยก็จัดว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ดีเหมือนกันใช่ไหมครับ ทุกคนรู้แหละว่าการเบรกเกราะ monster ในแต่ละครั้งเนี่ยมี damage ก้อนใหญ่เกิดขึ้นมาเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นทีม ดี พี เอส ก้อนใหญ่ของทีมของเราเลย การ buff ให้ตัวละครของเราสามารถเบรกเกราะ monster ได้บ่อยมากขึ้น แล้วก็แรงมากขึ้นเนี่ยยังไงซะมันมี damage เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าลองมานั่งคิดดูดีๆเนี่ยนะครับการเบรกเกราะ monster มีประโยชน์อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเอง เพราะการเบรกเกราะ monster ในแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้ monster ไม่สามารถออกท่าใหญ่ใส่เราได้ใช่ไหมครับอีกทั้ง monster มันก็จะอยู่นิ่งๆให้เราตีอีกด้วยแถมตัวรวนเหมยเองยังสามารถหน่วง action ของ monster ได้ตามค่า break effect ของตัวเองอีกเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าทีมของเราจะปลอดภัยขึ้นมากๆเวลาที่เราเล่นกับตัวของรวนเหมยนะครับดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้มีตัวละคร heal ที่เก่งมากๆใช่ไหมบางคนอาจจะยังไม่มีตัวของโรชาหรือว่าฟู่สวนอะไรแบบนี้การเปิดรวนเหมยมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับเพราะว่าทีมของเราจะมีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัวละครนี้จะเล่นยากเนาะวิธีการเล่นตัวละครนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเริ่มจากการเปิดด้วย skill เทคนิคนะครับ skill เทคนิคของรวนเหมยเนี่ยอันนี้สรุปสั้นๆเลยนะครับมันคือเวลาที่เราเข้าสู่การต่อสู้ปุ๊บตัวรวนเหมยจะทำการกาง field ขึ้นมาโดยอัตโนมัติไม่ต้องรอให้ถึง turn ของรวนเหมยแล้วค่อยมานั่งกด skill ต่อสู้ คล้ายๆกับเทคนิคของตัวหลัวชาหรือว่าฟู่สวนอะไรแบบนี้ซึ่งพอเรากดไปปุ๊บไอ้ field ต่างๆที่ตัวละครเหล่านั้นสร้างมันก็จะเกิดขึ้นมาเลย ตรงนี้ช่วยทำให้เราประหยัด skill point ขึ้นเนาะทำให้ turn แรกของเราไม่ต้องรีบจ่าย skill point เราสามารถโจมตีปกติเพื่อ gen skill point ให้เพื่อนร่วมทีมได้ แล้วต่อจากนั้นเล่นยังไงนะครับ ก็ดูตามจำนวน stack ที่ขึ้นอยู่ตรงไอคอนของตัวรวนเหมยทางด้านซ้ายล่างจอได้เลยนะครับ ไอตรงนั้นเนี่ยจะบอกระยะเวลาในการใช้งานของตัวของ skill ต่อสู้ ว่าเหลือระยะเวลาเท่าไหร่แล้ว ถ้าหมดปุ๊บเพื่อนๆสามารถกด skill ต่อสู้ได้ใหม่ได้เลยนะครับ เพราะโดยภาพรวมวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเราเริ่มจากการกด skill ต่อสู้ใช่ไหมกาง field ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำการโจมตีปกติทั้งหมดสอง turn ด้วยกัน แล้วเราค่อยกลับมากด skill ต่อสู้ใหม่ เพราะว่า skill ต่อสู้ของตัวรวนเหมยเนี่ยกินระยะเวลาทั้งหมดสาม turn นั่นเองนะครับ วิธีการเล่นโดยภาพรวมมันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ เพราะงั้นทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าตัวละครนี้เล่นง่ายมากนะครับ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยว่าเอ้ยตัวละครนี้มันเก่งขนาดนี้แล้วมันจะเล่นยากหรือเปล่า โอ้ยง่ายมากจริงๆนะครับ กด skill ต่อสู้โจมตีปกติสองทีกด skill ต่อสู้ใหม่ง่ายๆแบบนี้เลย อ่ะต่อมามาดูส่วนของวิธีการปั้นตัวละครนี้กันบ้าง เริ่มจาก test ก่อนละกันนะครับสำหรับสิ่งสำคัญสำหรับรวนเหมยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม สิ่งด้วยกันทุกคนก็จะมีส่วนของ skill ต่อสู้ talent แล้วก็ skill damage ซึ่ง สาม อย่างนี้สำคัญพอๆกันหมดเลยนะครับเพื่อนควรจะอัพตามกันมาให้หมด ส่วนว่าจะอัพถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ขึ้นกับทรัพยากรของเพื่อนๆเนาะส่วนตัวพอจอแนะนำว่าถึงเลเวลสักแปดเนี่ยพอแล้วนะครับยังไงซะตัวละครนี้มันสามารถเล่นได้แล้ว ส่วนตัวของ bonus ability ที่อยู่ล้อมรอบเนาะก็สำคัญเหมือนกันนะครับทั้ง สาม ข้อเลยเนาะอันนี้ก็อัพมาให้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น test ข้อนี้นะครับ test ข้อนี้ช่วยทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง turn ของตัวรวนเหมยปุ๊บนะครับเราก็จะได้พลังงานขึ้นมา ห้า หน่วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองย้อนไปดูในส่วนของค่า cost ในการกดไม้ตายของตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการได้พลังงานมาแต่ละหน่วยเนี่ยก็เลยสำคัญมากๆนะครับ test ข้อนั้นก็เลยสำคัญเนาะทีนี้มาดูในส่วนของ test ข้ออื่นกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่น test ข้อนี้นะครับ test ข้อนี้ช่วยในเรื่องของการบวกค่า break effect ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรารวมถึงตัวรวนเหมยเองด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะว่าตัวละครนี้เอา break effect ไปใช้ประโยชน์เยอะมากใช่ไหมครับทั้งในเรื่องของการแจกโบนัส damage เพิ่มเติมทำให้ damage break ที่เกิดจากตัวละครของเรามันเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยอะไรแบบนี้เพราะงั้นการได้ test ข้อนี้มาก็ช่วยทำให้เราทำ break effect ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันเพราะงั้นก็อัพตามกันมาด้วยนะครับส่วน test ข้อนึงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเนาะมันช่วยทำให้ค่า break effect ที่เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะแปลงเปลี่ยนมาเป็น damage bonus เพิ่มเติมให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราเพิ่มขึ้นนะครับโดยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยทำให้ skill ต่อสู้ของตัวรวนเหมยเนี่ยสามารถแจก damage bonus ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้น test ทั้ง สาม ข้อสำคัญหมดเลยนะอัพตามๆกันมาด้วยนะครับแล้วก็ test ย่อยทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ break effect speed หรือว่า defense อะไรแบบนี้ก็สำคัญสำหรับรวนเหมยหมดเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น speed ก็แน่นอนตัวละครประสานเราอยากได้ speed อยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าค่า break effect ก็อย่างที่บอกไปว่ามันสำคัญกับรวนเหมยยังไงเนาะรวมถึงค่า defense ก็ช่วยทำให้รวนเหมยนั้นสามารถรอดตายจากสถานการณ์อันตรายอันตรายได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นก็อัพตามกันหมดเลยนะถือว่าสำคัญหมดเลยนะครับอ่ะต่อมามาดูส่วนของเซต relic กันบ้างนะครับเซต relic ของรวนเหมยเนี่ยเอาจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับปริมาณการ invest ของทุกคนเนาะว่าทุกคนอยากจะ invest หนักขนาดไหน หรือว่าจะอยากจะ invest กับตัวละครนี้น้อยขนาดไหน อ่ะอันดับแรกมาดูในส่วนของวิธีการ invest แบบน้อยๆกันก่อนนะครับ ก็คือแนะนำว่าให้เราใส่เป็นตัวของเซตสี่ Thief นั่นเอง เซตนี้ช่วยในเรื่องของการแจกค่า break effect ให้กับเราเนาะ โดยสามารถแจกได้สูงสุดถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยทำให้เราสามารถทำ break effect ได้ง่ายมากขึ้นเนาะ ส่วนตัวของจักรวาลประดับทุกคนก็สามารถใส่เป็นตัวของเซตทาเลียได้เลย เซตนี้มีส่วนช่วยในเรื่องของการแจกค่า break effect เหมือนกันนะครับ แจกอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละครของเราทำ speed ได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หน่วยขึ้นไปเนี่ย ตัวละครของเราก็จะได้ break effect เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ตรงนี้ก็ช่วยทำให้เราสามารถทำ break effect ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เอ่อโดยภาพรวมแล้วมี break effect ที่สูงอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจากการอัพ test โดยปกติของทุกคนใช่ไหมครับ test ในแต่ละข้อมันก็มีเรื่องของการบวก F break effect อยู่แล้วใช่ไหมรวมถึงมีตัวของ bonus ability ที่มีการแจกค่า break effect ให้เพื่อนร่วมทีมของเราด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้รวนเหมยสามารถหยิบไปใช้งานได้ หรือแม้แต่ตัว Light Cone ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Light Cone ประจำตัว หรือว่าตัวของ Memory of the Past อะไรแบบนี้มันก็มีการแจก break effect ให้กับเราเหมือนกัน นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเซต relic เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเซตที่เกี่ยวข้องกับการเบรกก็ได้นะครับ เราสามารถใส่อันอื่นที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราแรงขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆจะฟาร์มไปในส่วนของเซตสี่ speed ก็ได้นะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของรวนเหมยทำการกด skill ultimate ปุ๊บนะครับเพื่อนร่วมทีมของเราจะได้ speed เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ทำให้รวนเหมยเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมของเรามากขึ้นใช่ไหมครับรวมถึงตัวของจักรวาลประดับเองก็เช่นเดียวกันนะนะครับก็มีอีกหลายเซตเหมือนกันที่ช่วยในเรื่องของการ buff ตัวละคร carry ของเราเนาะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของเซตเอ็ดเลสใช่ไหมครับเซตนี้ช่วยในเรื่องของการทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวรวนเหมยเพิ่มเออมีตัวของ speed มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยใช่ไหมครับตัวละครของเราก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้รวนเหมยนั้นสามารถแจก เอ ที เค เพื่อนร่วมทีมของเราได้เพิ่มเติมใช่ไหมครับอ่าหรือว่าจะใส่เป็นในส่วนของเซต Broken Q ก็ได้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวรวนเหมยนั้นทำค่าต้านสถานะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เราก็จะได้ค่า Critical Damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหรือว่าเพื่อนๆจะหนีไปใช้ในส่วนของเซต Penacony ก็ได้เหมือนกันนะครับเซตนี้ก็ช่วยทำให้รวนเหมยนั้นได้ค่าฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นตัวของรวนเหมยคู่กับตัวละคร carry ที่อีกหนึ่งตัวที่เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกับตัวรวนเหมยเองเนี่ยตัวละคร carry ตัวนั้นก็จะได้ damage bonus เพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ทำให้ตัวของรวนเหมยนั้นมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมของเรามากขึ้นนั่นเองเนาะก็จะเห็นนะครับว่าตัวของรวนเหมยนั้นสามารถฟาร์มได้หลายแบบมากๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วจะบิวตัวละครนี้ยังไงก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการ invest ของทุกคนนะครับว่าอยากจะ invest หนักกับตัวละครนี้มากแค่ไหน ถ้าอยากจะ invest น้อยก็ไปใส่เซตอะไรก็ได้ที่ช่วยในเรื่องของการบวกค่า break effect แต่ว่าถ้าอยากจะ invest เยอะก็ใส่เซตอะไรก็ได้ที่ช่วยในเรื่องของการ buff เพื่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ไปฟาร์ม break effect จากตัวของออฟรองเอา อ่ะต่อมามาดูส่วนของ Light Cone กันบ้างนะครับ Light Cone ที่ดีสำหรับรวนเหมยเนี่ยต้องแจกอยู่ สอง สิ่งทุกคนนะครับอันดับแรกเลยคือเรื่องของ break effect เนาะอันนี้ตรงไปตรงมาอยู่แล้วตัวละครนี้ค่อนข้างเล่นกับเรื่องของ break effect ใช่ไหมครับการได้ break effect มาแต่ละหน่วยก็เลยเป็นเรื่องที่ดี ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของพลังงานนะครับอย่างที่บอกไปว่าตัวของรวนเหมยเป็นตัวละครที่ค่า cost ในการกดไม้ตายสูงมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยเนาะแถมระยะเวลาในการคงอยู่ของ skill ultimate เองเนี่ยก็มีแค่ สอง turn เท่านั้นเองนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องพยายามรีบเก็บ ulti ให้ได้ไวที่สุดเพื่อทำให้เราสามารถกดได้อีกหนึ่งครั้งไม่เช่นนั้น downtime ของ skill ultimate ของเรามันจะเยอะจนเกินไปนะครับซึ่ง skill ultimate ของตัวรวนเหมยถือว่าสำคัญมากใช่ไหมมีเรื่องของการแจกเรื่องของค่าความทะลวงธาตุใช่ไหมครับมีเรื่องของการเพิ่ม mechanic เรื่องของการเบรกเกราะ monster ให้ดีมากขึ้นด้วยเพราะงั้นถือว่าสำคัญมากๆดัง Light Cone อะไรก็ตามนะครับที่แจก สอง อย่างนี้เป็น Light Cone ที่ดีสำหรับรวนเหมยหมดเลยเนาะยกตัวอย่างเช่นนะครับ Light Cone ประจำตัวของรวนเหมยเองก็มีเรื่องของการแจกค่า break effect ให้ตัวรวนเหมยเพิ่มขึ้น หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของการแจกพลังงานเพิ่มเติมให้กับเราด้วยเมื่อมี monster เอ่อ wave ใหม่ปรากฏขึ้นมาในแต่ละ wave อยู่ที่ สิบ หน่วยนั่นเอง ก็ช่วยทำให้เราสามารถทำ break effect ได้ง่ายขึ้น แล้วก็กด ulti ได้เอ่อถี่มากขึ้นใช่ไหมครับ ส่วน light cone อื่นๆให้ที่เป็น ห้า ดาวมันไม่ได้มีแล้วเนาะ มันมีอีกอันหนึงก็คือ light cone ประจำตัวของเอ่อโบรเนียใช่ไหมครับ แต่ light cone ประจำตัวโบรเนียก็เออไม่ได้มีการแจกเรื่องของค่า break effect ให้กับเราเนาะ แล้วก็ปริมาณค่าฟื้นฟูพลังงานที่แจกก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์มันโดยภาพรวมแล้วไม่ได้ช่วยทำให้เราสามารถกด ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่สลับตัวของเอ่อรวนเหมยเนาะ เพราะหมายความว่าถ้าเราไม่มี light cone ประจำตัวของรวนเหมยเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราใส่เป็น light cone สี่ดาวไปเลยนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวของ Memory of the Past Light cone อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันย่อมเยานะครับ ก็คือเราได้ค่า break effect มาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าได้น้อยกว่านะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแจกค่าพลังงานให้กับเราเหมือนกัน ก็ครบถ้วนตามสิ่งที่ตัวรวนเหมยต้องการเนาะ เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับก็คือตัวของ Memory of the Past เนี่ยนะครับ light cone อันนี้จะดีได้ก็ต่อเมื่อเราวางซ้อนสูงๆเท่านั้น พอที่วางซ้อนห้าเนี่ยเราจะได้พลังงานสูงถึง แปด หน่วยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ขัดหนึ่งเนี่ยเราจะได้แค่ สี่ หน่วย ก็จะเห็นว่ามันต่างกันถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าการที่เราจะสามารถหยิบ Memory of the Past มาใช้งานได้เนี่ย ทุกคนควรจะต้องมีขัดเกลาขั้น สี่ หรือว่าขั้น ห้า เท่านั้น ส่วนในกรณีที่เพื่อนๆวางซ้อน light cone อันนี้ได้ต่ำกว่านี้เนาะ เช่นวางซ้อน สาม วางซ้อน สอง หรือว่าวางซ้อน หนึ่ง อะไรแบบนี้ พอจอจะแนะนำว่าให้เราใช้เป็น light cone อันอื่นมากกว่า ซึ่ง light cone ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับกับตัวของ Merging Clock นั่นเอง light cone นี้คล้ายๆกับตัวของ Memory of the Past เลยนะครับ เพียงแต่ว่าปริมาณพลังงานที่เราได้เนี่ยจะได้เท่ากันเนาะที่วางซ้อน ห้า ก็คืออยู่ที่ แปด หน่วย เพียงแต่ว่า light cone อันนี้เราสามารถทำวางซ้อน ห้า ได้ไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็น light cone สาม ดาว โดยภาพรวมแล้วเราจะทำให้เราสามารถกด ulti ได้บ่อยครั้งมากกว่าเนาะ ส่วนเรื่องของ break effect อะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วเราสามารถฟาร์มด้วย set relic ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไปว่าทุกคนมีวิธีการฟาร์มในส่วนของค่า break effect เยอะแยะไปหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะไปฟาร์มในส่วนของ set thief ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าทุกคนอาจจะไปเอ่อยำในส่วนของออฟลองเพื่อทำให้ค่า break effect ของเราถึงก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เน้นในเรื่องของพลังงานไว้ก่อนละกัน ส่วนค่า break effect เนี่ยเพื่อนๆไปฟาร์มจากส่วนอื่นได้ เพราะฉะนั้น light cone สำหรับตัวละครนี้โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบเนาะห้าดาวใช้แค่อันเดียวนะครับก็คือตัวของ Past Self in the Mirror อันนี้เนาะ ส่วนสี่ดาวนะครับก็คือจะเป็นตัวของ Memory of the Past ซึ่งแนะนำให้ใช้ในกรณีที่เพื่อนๆมีขัดสี่หรือว่าขัด ห้า เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีขัดเกลาต่ำกว่านั้นให้หนีมาใช้เป็นตัวของ Merging Clock ไปเลย ยังไงซะเน้นพลังงานให้เราสามารถกด ulti ได้บ่อยๆไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ส่วนเรื่อง break effect ยังไงซะเราสามารถทำได้จากตัวของ relic กันอยู่แล้ว อ่ะต่อมามาดูส่วนของค่า status กันบ้างนะครับ เริ่มจากสร้อยก่อนละกันเนาะสร้อยให้เราใส่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวละครนี้ skill ultimate สำคัญมากจริงๆนะครับจำนวน turn มันไม่ได้เยอะทุกคน skill ultimate เนี่ยมันสามารถอยู่ได้แค่ สอง turn เท่านั้น เพราะงั้น ulti ของเราเนี่ยต้องรีบวนมาให้เราสามารถกดทันใช้ได้ การใส่สร้อยฟื้นฟูพลังงานรวมถึงการเลือกใช้ light cone ที่มีการแจกพลังงานเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะงั้นให้เพื่อนๆใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานเนาะอย่าใส่เป็นสร้อย break effect นะครับส่วนตัวของลูกแก้วกับตัวของเสื้อเนี่ยเพื่อนๆใส่เป็นอะไรก็ได้ที่ช่วยทำให้เราปลอดภัยนะครับ จะเลือกใช้เป็น Defense ก็ได้ จะเลือกใช้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนรองเท้าเนี่ยก็ให้ใส่เป็นรองเท้า speed นะครับ speed ยังคงสำคัญกับตัวรวนเหมยอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ โอเคแหละ โดยภาพรวมแล้วเออเราคงสามารถกด skill ต่อสู้เพื่อเลี้ยงระยะเวลา buff ของ skill ต่อสู้ได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมเพราะว่า skill ต่อสู้ของรวนเหมยมันกินระยะเวลาสาม turn แล้วก็เรากด reset ได้ทุกรอบอยู่แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็อาจจะมองว่า turn ของรวนเหมยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเยอะใช่ไหม แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าในส่วนของ skill ultimate ของรวนเหมยมันจะได้พลังงานมาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันก็ต้องมี turn ใช่ไหมเราต้องมี turn ในการกด skill ต่อสู้เราต้องมี turn ในการโจมตีปกติ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้พลังงานในการกด ulti นอกจากนี้ในส่วนของ skill ultimate ของตัวรวนเหมยเองก็ยังกินระยะเวลาแค่สอง turn เท่านั้นใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เป็น downtime ของ skill ultimate ของเราอยู่ ถ้ากว่า turn ของรวนเหมยจะมามันนานมากๆเนี่ยนะครับระยะเวลา downtime ตรงนี้มันก็จะยิ่งนานยิ่งขึ้นไปอีก ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมี buff น้อยลง เพราะสุดท้ายแล้วเราควรทำ speed อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะงั้นรองเท้าก็เลยแนะนำว่าให้ใส่เป็นรองเท้า speed นะ ส่วนออฟรองนะครับรวนเหมยต้องการอยู่ประมาณ สาม สิ่งทุกคนนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของ break effect นะครับรวนเหมยเนี่ยต้องการค่า break effect อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าตัวของ passive ของตัวรวนเหมยเนาะที่บอกว่าค่า break effect ที่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาใช่ไหมครับ ทุก สิบเปอร์เซ็นต์จะมีการแจกโบนัส damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา หกเปอร์เซ็นต์โดยแจกได้สูงสุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะตรงกับค่า break effect ของรวนเหมยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ เพราะงั้นก็ตัวละครนี้ก็เลยมีความจำเป็นต้องทำค่า break effect ให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับว่ารวนเหมยมี test อยู่หนึ่งข้อนะครับที่ช่วยในเรื่องของการ boost ค่า break effect ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้รวมถึงตัวของรวนเหมยเองด้วย นั่นหมายความว่าเวลาเราปั้นตัวละครตัวนี้ใช่ไหมครับบนหน้า status เนี่ยให้เราทำค่า break effect ให้อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเข้าสู่การต่อสู้ไปปุ๊บใช่ไหมครับ passive ตรงนี้ก็จะเด้งทำให้เราเนี่ยมีค่า break effect อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอดีพรก็พยายามเล็งในส่วนของ break effect ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ speed ส่วนตัวพอจอแนะนำว่าให้เราทำประมาณใกล้ๆกับตัวละคร carry นะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวละครนี้ต้องการ speed ประมาณนึงเพื่อช่วยในเรื่องของการเก็บพลังงาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลด downtime ของ skill ultimate ของเราใช่ไหมครับตัวละคร carry ของเราทำไว้เท่าไหร่เนี่ยนะครับตัวละครนี้ก็ทำไว้ใกล้ๆกันละกันเพื่อที่ว่าจำนวน turn จะได้พอๆกันเนาะแล้วเราก็จะได้ไม่เสีย stat กับ speed เยอะจนเกินไปใครอยากได้ตัวเลขเป๊ะๆก็ทำราวๆประมาณนี้ก็ได้ครับ ร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ่อต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดี ส่วน stat อื่นๆนะครับก็สามารถลงกับ status ที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของตัวรวนเหมยเองได้เลยเนาะจะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ Defense ค่าต้านสถานะอะไรแบบนี้รวนเหมยสามารถหยิบไปใช้งานได้หมดเลยเพราะงั้นก็ถือว่าดีนะครับ อ่ะต่อมามาดูส่วนของทีมของรวนเหมยกันบ้างนะครับสรุปสั้นๆว่าสามารถไปได้ทุกทีมเลยเนาะไม่มีตัวละครไหนนะครับในเกมนี้ที่ไม่อยากได้ damage bonus ไม่ได้อยากได้ค่าความทะลวงธาตุไม่ได้อยากจะเบรกเกาะ monster เก่งๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือทุกตัวละครมันอยากจะทำแบบนี้อยู่แล้วเพราะงั้นเราจะใส่รวนเหมยเข้าไปในทีมแบบไหนก็ได้นะครับอ่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับเนาะว่ามีตัวละคร carry อยู่บางตัวนะครับที่พอเราใส่รวนเหมยเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับมันอาจจะดูดีกว่าตัวละคร carry ปกติโดยทั่วไปตัวละครกลุ่มแรกคือตัวละครที่ใช้ เอ ที เค ไม่ค่อยดีนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของจิ้งหลิวหรือว่าตัวของเบลดเป็นต้นจิ้งหลิวเป็นตัวละครที่มี passive talent ใช่ไหมครับที่คอยกินเลือดของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นในส่วนของค่า เอ ที เค ประจำตัวของตัวเองมันทำให้เวลาที่เราใส่ตัวละครประสานที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการ buff เอ ที เค เข้ามาเนี่ยนะครับตัวของจิ้งหลิวจะไม่ได้มี damage เพิ่มเติมอะไรเยอะการถอดตัวละครประสานตัวเดิมซึ่งโดยปกติแล้วมักจะแจกเป็นเรื่องของ เอ ที เค ใช่ไหมครับและเปลี่ยนมาใช้งานเป็นตัวของรวนเหมยเนี่ยก็จะทำให้ตัวของจิ้งหลิวนั้นสามารถใช้ buff ได้ดีมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าตัวของโบนัส damage รวมถึงค่าความทะลวงธาตุอะไรแบบนี้จิ้งหลิวเขาสามารถใช้งานได้อยู่แล้วโดยภาพรวมแล้วมีประโยชน์มากกว่า เอ ที เค ใช่ไหมครับอ่ะอีกตัวละครหนึ่งที่ได้ประโยชน์เหมือนกันก็จะเป็นตัวของเบลดเนาะก็อันนี้ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าเบลดเป็นตัวละครที่ scaling ตาม เอช พี นะครับมีส่วนของ เอ ที เค นิดหน่อยแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วน้อยกว่ามากๆจริงๆนะครับเพราะการใส่รวนเหมยเข้ามาแทนที่ตัวละครประสานตัวอื่นก็เลยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเบลดเหมือนกัน ตัวละคร carry อีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ดีเหมือนกันเวลาที่ใส่ Ruan Mei เข้ามาก็คือตัวละครที่เล่นกับเรื่องของ dot damage นั่นเอง เพราะสิ่งที่ Ruan Mei แจกเป็นเรื่องของโบนัส damage แล้วก็รวมถึงเรื่องของค่าความทะลวงธาตุใช่ไหมครับซึ่ง dot damage เนี่ยสามารถแรงขึ้นได้ตามสิ่งเหล่านี้ และนอกจากนี้การที่ Ruan Mei นั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกเกราะของ monster ได้รวมถึงมีการยืดระยะเวลาในการเบรกเกราะของ monster ให้นานยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็ทำให้การเบรกเกราะ monster ในแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าการเบรกเกราะ monster ในแต่ละครั้งมันมีของแถมด้วยทุกคนก็คือมันมีเรื่องของ dot damage แถมเข้ามาให้เราด้วยนั่นเองเบรกเกราะ monster ด้วยธาตุไฟฟ้าก็มี dot ไฟฟ้าเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับเบรกเกราะ monster ด้วยธาตุกายภาพก็มี dot กายภาพเกิดขึ้นมา ก็ช่วยทำให้ทีม dot ของเรานั้นเก่งมากขึ้นนะครับเพราะงั้นก็ใส่ Ruan Mei เข้ามาในทีมแบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันอ่ะหรือบางทีมนะครับที่มี mechanic เล่นกับเรื่องของการเบรกเกราะของ monster ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นทีมของฮิเมโกะเป็นต้นฮิเมโกะเขาจะมี passive ใช่ไหมครับเวลาที่เราทำการเบรกเกราะ monster ได้ปุ๊บฮิเมโกะเขาก็จะเก็บ stack พอครบสามปุ๊บเขาก็จะปาดหนึ่งทีเนาะ Ruan Mei ก็จะเข้ามาทำให้ไอ้ stack ตรงนี้ของฮิเมโกะเนี่ยสามารถเก็บได้ง่ายมากขึ้นเพราะเราเบรกเกราะ monster ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดทีมนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่เล่นตัวละคร carry พวกนี้อยู่เนี่ยเปิด Ruan Mei มาก็ถือว่าดีนะครับอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่า Ruan Mei เป็นตัวละครเอ่อ support universal นะครับยังไงซะเรื่องของการแจก damage bonus การทะลวงธาตุหรือว่าแม้แต่เรื่องของการเบรกเกราะ monster อะไรแบบนี้ตัวละคร carry ทุกตัวอยากได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนจะใส่ไปในทีมแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละคร carry ที่เออได้ประโยชน์จากตัวของ Ruan Mei ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าชอบกันนะครับสำหรับ Ruan Mei ก็แน่นอนครับเป็นตัวละคร support ยังไงซะเปิดมามันค่อนข้างคุ้มกับเราอยู่แล้วแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายทีมมากๆ อีกทั้ง buff ของ Ruan Mei ก็ค่อนข้าง universal ใช่ไหมครับมีเรื่องของการ buff damage bonus ทะลค่าความทะลวงธาตุรวมถึงเพิ่ม mechanic ของการเบรกเกราะของ monster ด้วยเพราะงั้นก็เราก็สามารถหยิบไปใช้กับตัวละคร carry หลายๆตัวได้รวมถึงการเบรกเกราะ monster ได้บ่อยเนี่ยก็ช่วยทำให้เรามีความปลอดภัยในการเล่นสูงมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพราะงั้นสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีตัวละคร heal ที่เก่งๆอะไรเงี้ยยังไม่ได้มีตัวของโรชาไม่ได้มีตัวของฟู่สวนอะไรแบบนี้เปิด Ruan Mei มาก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับใครที่ลังเลอยู่ก็ไม่ต้องลังเลแล้วแหละนะครับสามารถเปิดมาใช้งานได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้ยังเปิด Ruan Mei ไม่ได้เนาะหรือว่ากำลังคิดจะเปิด Ruan Mei อยู่อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปเติมเกมกับทางร้าน Cleverpay ได้ต้องบอกว่าตอนนี้ Cleverpay มีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือขอแค่ว่าเติมเกม Honkai Star Rail ผ่านตัวของเว็บไซต์ของทาง Cleverpay เขาเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดไปตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะตอนนี้เลยนะครับแล้วก็การเติมกับ Cleverpay เนี่ยไม่ใช้ ไอ ดี Password เนาะใช้แค่ UID เพียงเดียวเพราะงั้นปลอดภัยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าพลาดกันนะครับอย่าลืมนะเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Cleverpay ที่เดียวเลยนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ